ที่ดินแปลงเล็กราคาน่ารัก ติดถนนสาธารณะทั้งสองด้าน เป็นที่ดินที่เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆไปเลย เพราะซื้อหนึ่งได้ถึงสองเลยทีเดียว ได้ทั้งทำเลค้าขายและที่อยู่อาศัย
Wow.
ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สนใจที่ดินสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร 062-312-4568 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้เลย